โอ้ย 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 โอ้ย
ออก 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 อย่าขี้คร้านออกอาวุธ เร็วกว่านี้ กล้อง เร็วกว่านี้ อุ้ย สายยาวๆ เพชรยืนยงครับ อุ้ย เรียบร้อย
โอ้ย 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 โอ้ย
เร็ว ออกดิ ออกดิ แข้งอะ เออ อย่าท้า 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 โอ้ย โอ้ย ก้านคอเลยครับ เรียบร้อย มึงเจอบ่ มึงเจอบ่ มันตกให้ดี แขนมึงหั่น กูบอกแล้ว เต็มรถ